สวัสดีครับพบกับเสี่ยบอมสายปั่นบอลวันนี้จะมารายงานผลฟุตบอลคืนวันเสาร์ที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะเริ่มต้นที่รายการแรกกันเลยนะฮะพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลีดยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ไป0-4 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เปิดบ้านเสมอกับวัตฟอร์ดไป0-0ไบรตันนะฮะเปิดบ้านแพ้ให้กับแอสตันวิลล่าไป0-2คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเสมอกับเบิร์นลีย์ไป1-1เบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านแพ้ให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดไป0-2เอฟเวอร์ตันก็เปิดบ้านแพ้ให้กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ไป0-1ต่อไปเป็นผลบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะมิเชนกัดปัดเปิดบ้านเสมอกับโวล์ฟบวกไป2-2เลเวอร์คูเซนเปิดบ้านเอาชนะอาร์เมเนียบีเลฟิลไปได้3-0ไฟบวกนะฮะเปิดบ้านเอาชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินไปได้3-0กรอยเตอร์เฟียสเปิดบ้านเสมอกับโคโลนไป1-1ยูเนียนเบอร์ลินเปิดบ้าน เอาชนะไมน์05ไปได้3-1นะฮะคู่สุดท้ายไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเยิร์นมิวนิกไป0-1ต่อไปเป็นกัลโช่ซีเรียอาอิตาลีบ้างนะฮะซาแลนิตาน่านะฮะเปิดบ้านเสมอกับโบโลญญาไป1-1เอมโปลีเปิดบ้านแพ้ให้กับจูเวนตุสไป2-3ซัสโซโลนะฮะเปิดบ้านเอาชนะฟีออเรนติน่าไปได้2-1ต่อไปเป็นผลบอลลาลิกาสเปนนะฮะ มายอร์กาเปิดบ้านแพ้ให้กับบาเลนเซียไป0-1เกตาเฟ่นะฮะเปิดบ้านเสมอกับอาราเบสไป2-2ราโยบาเยกาโนเปิดบ้านแพ้ให้กับเรอัลมาดริดไป0-1แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านเอาชนะเซลตาบิโกไป2-0ต่อไปเป็นผลบอลลีกเอิงฝรั่งเศสบ้างนะฮะสตราบูร์กเปิดบ้านเสมอกับนิสไป0-0ปารีสแซงเชอร์แมงเปิดบ้านเอาชนะแซงไอเตียงไปได้3-1ต่อไปเป็นผลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะฮะแบล็กเบิร์นโรเวอร์เปิดบ้านเอาชนะควีนพาร์คเรนเจอร์ไป1-2 1-0นะฮะขออภัยคาร์ดิฟซิตี้เปิดบ้านแพ้กับฟูลแลมไป0-1บอร์นมัธเปิดบ้านเอาชนะสโต๊กซิตี้ไป2-1เบอร์มิงแฮมเปิดบ้านแพ้กับอันเดอร์ฟิลด์ทาวน์ไป0-2มินวอลเปิดบ้านเอาชนะเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดไป1-0บาร์ลีเปิดบ้านเอาชนะมิดเดิลสโบรไป3-2ลูตันทาวน์นะฮะเปิดบ้านเอาชนะดาร์บี้เคาน์ตี้ไป1-0โคเวนทรีเปิดบ้านเสมอกับเบรสตันไป1-1นอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านเอาชนะบริสตอลซิตี้ไป2-0แบล็กพูลนะฮะเปิดบ้านเอาชนะเรดดิ้งไป4-1ปีเตอร์โบโรเปิดบ้านแพ้กับฮัลซิตี้ไป0-3นี่เป็นผลบอลทีเด็ดคู่ประจำวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นะฮะฝากกดติดตามเสี่ยบอมสายปั่นบอลด้วยนะฮะจะมารายงานผลบอลคู่ที่เด็ดให้ท่านได้รับชมทุกวันขอบคุณมากครับผม